สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ครูดาวาไรตี้นะคะพา FC ทุกคนทุกท่านมาชม วัดน้ำบ่อหลวงวนารามนะคะตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ครูดามายืนอยู่ตรงหน้า นะเขาเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของวัดน้ำบ่อหลวงนะนั่นก็คือ กู่อัฐิท่านเจ้าคุณพระสุธรรมมยานเถระนะคะหรือ เรียกท่านว่าครูบาเจ้าอินทจักรรักษา ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำบ่อหลวงผู้สร้างวัดแห่งนี้นะคะตั้งแต่พ.ศ. 2477 ถึง 2521 นะคะหลังจากนั้นท่านก็นะ ถึง อัตตะ นะท่านนะ อยู่ในวัดนี้ก็กี่ปีนะปี77ถึง2477ถึง2421นะคะแล้วท่านก็ได้นะ สิ้นชีพตัก ใส่ที่นี่นะคะ องค์ครูบาเจ้าอินทจักรรักษานะคะนี่เป็นกู่เก็บอัฐิของท่านที่นี่นะคะวัดน้ำบ่อหลวง วนารามนะเป็นวัด ประจำของตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะนะถือว่านะในทุกๆปีก็จะมีการเฉลิมฉลองและก็มีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมานะร่วมมาให้ประชาชนได้มาร่วมในวันนะ ทำบุญอัฐิให้ท่านด้วยนะคะที่วัดน้ำบ่อหลวงนะคะทุกคนนะที่นี่คือนะ กู่อัฐิท่าน เจ้าคุณพระสุธรรมมยานเถระนะองค์ครูบาเจ้าอินทจักรรักษาอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำบ่อหลวงนะคะ